สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูโต้งครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโต้งก็จะมาสอนในวิชาของ วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ โดยในวันนี้นะครับจะมาในเรื่องของ เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเหตุผลเชิงตรรกะช่วยในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับ นักเรียนสามารถบอกได้ไหมโดยที่ครูยังไม่ได้สอน นักเรียนหลายคนนะครับอาจจะยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่า คำว่าเหตุผลเชิงตรรกะคืออะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะขอแนะนำในเบื้องต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียน คำว่าตรรกะนะครับนักเรียนอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือน ภาษาที่เราพูดคุยกันนะครับคำว่าตรรกะก็คือ เป็นการใช้เหตุผลนะครับ เป็นการใช้เหตุผลซึ่งตรรกะเนี่ยก็คือการใช้เหตุผล ในการแก้ปัญหาครับ หลายคนอาจจะ ใกล้นึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหานั่นก็คือการ ใช้ตรรกะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันต่อเลยนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะก็คือการหาข้อสรุปของปัญหา อย่างสมเหตุสมผล แก้ปัญหาโดยมีเหตุผลรองรับ อธิบายคำตอบด้วยเหตุผลได้ ใช้เหตุผลช่วยตัดตัวเลือก หาคำตอบให้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ นั่นก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับในการแก้ปัญหา พูดง่ายๆก็คือ การหาเหตุผลต่างๆนานานะครับเพื่อที่จะหา ทางแก้ไขปัญหานั้นให้จงได้นะครับ เรามาดูกันต่อ สำหรับป.6 นะครับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนักเรียนจะต้อง นำไป ใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนบทนี้แล้วนักเรียนก็จะต้อง เอาเหตุผลเชิงตรรกะไปแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับนักเรียน ต่อไปเลยครับ เรามาลองดูตัวอย่าง สถานการณ์นะครับการใช้เหตุผล เชิงตรรกะ จากภาพนะครับ ให้นักเรียนหา เหตุผลเชิงตรรกะมาหาภาพที่หายไป นักเรียน นะครับดูจากโจทย์แล้วเป็น เงาะ2มังคุดแล้วก็ภาพอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยส้ม นะครับนักเรียนคิดว่าคำตอบ ภาพที่หายไปน่าจะเป็นอะไรดีครับ เรามาลองดูคำตอบนะครับ คำตอบก็คืออาจจะเป็นไปได้ทั้งมังคุดและส้มเอ๊ะทำไม คุณครูตอบแบบนี้ตอบแบบนี้ก็ถูกเหรอครับ ใช่ครับ ตอบแบบนี้ก็ถูกนะครับโดย ทำไมถึงตอบได้ทั้งมังคุดและก็ส้มเพราะว่า นักเรียนลองดูเหตุผลนะครับภาพสองภาพแรกภาพแรกเป็นเงาะ ต่อมาก็เป็นเงาะอีก นะครับ ภาพที่3ก็เป็นมังคุด ภาพที่4ก็อาจจะเป็นมังคุด ก็ได้นะครับหรือ จะเป็นส้ม2ก็ได้หรือมังคุด2ก็ได้นะครับ เพราะเหตุผลก็คือเพราะว่ามีเงาะแล้ว2นะครับ มีเงาะแล้ว2อาจจะเป็นมังคุด2ส้ม1หรืออาจจะเป็นส้ม2มังคุด1ก็ได้นะครับ ซึ่งคำตอบก็ไม่ได้ผิดหรือไม่ได้ถูกตายตัวนะครับเป็นเพียงแค่คำตอบ โดยใช้เหตุผลวิเคราะห์คร่าวๆนะครับมาดูกันต่อ นี้ ให้พิจารณาภาพเหมือนเดิมนะครับแล้วใช้เหตุผลเชิงตรรกะ แล้วตอบซิว่าภาพไหนที่หายไป มาดูที่โจทย์นะครับภาพแรก แตงโม ภาพที่2ไม่รู้ ภาพที่3แอปเปิล ภาพที่4แตงโม ภาพที่5กล้วย ภาพที่6แอปเปิล ภาพที่7ไม่รู้ และภาพที่8ก็กล้วย ดูจากโจทย์แล้วนักเรียนพอที่จะตอบได้ไหมครับว่าคำตอบคืออะไรครับ อะไรดีนะอะไรนะที่หายไป เรามาดูคำตอบกันเลยนะครับ คำตอบคือกล้วยและแตงโมครับ ทำไมครูถึงคิดเช่นนั้นทำไมครูจึงคิดเช่นนั้นนะครับ นักเรียนสังเกตได้นะครับสังเกตได้จากการเรียงผลไม้นะครับ ถ้าเราแบ่งออกเป็น3ชนิดตามผลไม้เนาะ มีแตงโมมีกล้วยแล้วก็มีแอปเปิล นะครับถ้าอย่างนั้นเราลองแบ่งเป็นทีละ3พอจะได้ไหมนะครับ แบ่งโจทย์ออกเป็นทีละ3ภาพแรก แตงโม ภาพ2ไม่รู้ภาพ3แอปเปิล มาดูอีกชุดหนึ่งแตงโม กล้วยแอปเปิล มาดูอีกชุดหนึ่ง ไม่รู้กล้วยแล้วก็ ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นชุดสุดท้ายเนี่ย ก็จะมีแค่2ภาพ แต่ชุดที่1และชุดที่2เนี่ยมีทั้ง3ภาพ ทีนี้มันจะมีชุดที่2ใช่ไหมครับนักเรียนถ้านักเรียนสังเกตเห็น จะเป็นชุดที่มีรูปภาพสมบูรณ์นะครับ แตงโม กล้วยและแอปเปิล ซึ่งดูจากชุดนี้แล้วเราน่าจะ นำไปตอบ ชุดอื่นๆได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือเหตุผลในการ หาเหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา นะครับ นักเรียนพอจะนึกภาพออกหรือยัง ถ้ายังนึกไม่ออกมาดูตัวอย่างต่อไปได้เลยครับ พี่น้องอลวนนะครับ จงเรียงลำดับพี่น้อง A B C นะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้ ข้อมูลที่1 A เรียก C ว่าพี่ชาย ข้อมูลที่2 C อายุมากกว่า B เพราะฉะนั้นใครเป็นพี่ใหญ่สุดใครเป็นพี่รองและใครเป็นน้องเล็กครับนักเรียนตอบได้ไหมครับข้อนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูคำตอบกันนะครับ มีอยู่2เหตุผลนะครับ ที่จะตอบข้อนี้ข้อที่1 C มากกว่า B และ B มากกว่า A นะครับโดยพิจารณาก็คือ C มากกว่า B จากข้อมูลที่2นะครับเพราะฉะนั้น A ต้องน้อยกว่า B แน่ๆนะครับเพราะว่าเหลือ A อยู่คนเดียวหรืออีกเหตุผลหนึ่ง C มากกว่า A ก็ได้ จากข้อมูลที่1ใช่ไหมครับ เพราะว่า A เรียก C ว่าพี่ชาย และสุดท้าย A มากกว่า B นะครับซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้บอกว่า เป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้บอกเพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้ทั้ง2กรณีที่ C จะมากกว่า B และ B มากกว่า A หรือ C มากกว่า A และ A มากกว่า B เป็นไปได้ทั้งสองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึง หาข้อสรุปไม่ได้ครับไม่สามารถเรียงได้นั่นเองเนื่องจากว่า เหตุผลไม่เพียงพอนะครับ ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับนักเรียนไม่จำเป็นว่าจะต้องตอบ ถูก เรียงเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งบางอย่างเหตุผลที่ให้มาอาจจะไม่เพียงพอก็ตอบว่า สรุปไม่ได้นะครับมาดูต่อ มาดูพี่น้องอลวนคู่นี้ครับไม่ใช่พี่น้องอลวนสี่พี่น้องนี้นะครับมีใครบ้างเอ่ย สี่ยอดกุมารนะครับ ต้องขอบคุณภาพจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าด้วยนะครับ พี่น้องอลวนสี่ยอดกุมารประกอบไปด้วย ตรีคทาจักสังครับถ้าใครเกิดทันนะครับ ครูเองก็เกิดไม่ทันนะครับ หนังเรื่องนี้ เรามาลองดูเงื่อนไขกันบ้าง ข้อมูลที่1จักอายุอยู่ระหว่างคทาและตรี ข้อมูลที่2สังอายุน้อยกว่าตรี5ปี ข้อมูลที่3สังอายุน้อยกว่าคทา9ปี ข้อมูลที่4เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ จัดงานวันเกิดให้สังทุกปี โดยจัดมาแล้ว2ครั้ง แต่ปีนี้งดเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จากข้อมูลที่ให้มานักเรียนพอจะบอกได้ไหมครับว่า ใครคือ พี่ใหญ่ ใครคือพี่รองลงมาและใครคือ น้องเล็กสุดนะครับ ลองเดากันดูนะครับตรีคทาจักสังใครจะเกิดก่อนกัน ถ้านักเรียนยังคิดไม่ออกนะครับนักเรียนมาดูครูวิเคราะห์นะครับ ว่าเราจะหาคำตอบของข้อนี้ได้อย่างไร สิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ก็คือชื่อกับอายุใช่ไหมครับนักเรียนที่ เราจะต้องมาเรียง นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าจากข้อมูลที่ให้มาเนี่ย ข้อมูลใครพอที่จะ บอก อายุได้เลยนะครับ บอกอายุได้เลยโดยที่ ดูจากข้อมูลแล้วนะครับข้อมูลที่1จากอายุอยู่ระหว่างคทาและตรี ก็ไม่น่าจะบอก ตัวเลขอายุได้จากข้อมูลนี้นะครับ ข้อมูลที่2สังอายุน้อยกว่าตรี5ปี ก็ไม่น่าจะบอกได้อีกเหมือนกันนะครับ อะไรก็ไม่รู้น้อยกว่าอยู่5ก็ไม่รู้นะครับ ข้อมูลที่3สังอายุน้อยกว่าคทา9ปี อันนี้ก็ไม่รู้อีกเหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันน้อยกว่า9ปีใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มาดูข้อมูลที่4เสด็จพ่อกับเสด็จแม่จัดงานวันเกิดให้สัง ทุกปีโดยจัดมาแล้ว2ครั้ง แต่ปีนี้งดเนื่องจากสถานการณ์โควิด แสดงว่า ถ้าจัดงานวันเกิดให้ทุกปี2ครั้ง ก็แสดงว่า2ปีใช่ไหมครับนักเรียน แต่ปีนี้ ไม่ได้จัด เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็แสดงว่า บวกไปอีก1ปีที่ไม่ได้จัดใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น3ปีเพราะฉะนั้น เรารู้อายุคนแรกแล้วนั่นก็คือสังครับ โดยอายุของสังอยู่ที่3ปีนั่นเองนะครับจากข้อมูลที่4เมื่อเราสืบข้อมูลที่4ได้แล้วเราก็จะนำไปสู่ข้อมูลคนอื่นๆนะครับโดยดูที่ เงื่อนไข ข้อที่2ก่อนก็ได้นะครับสังอายุน้อยกว่าตรี5ปี นั่นก็แสดงว่า เราต้องเอาอายุสัง เพิ่มไปอีก5ปีใช่ไหมครับถึงจะรู้อายุของตรี ลองดูนะครับ ตรี3เพิ่มเข้าไปอีก5ก็จะเป็น8ใช่ไหมครับ สังอายุน้อยกว่าตรี5ปี8ลบ3ก็จะเหลือ5ใช่ไหมครับ ทีนี้ง่ายละได้ตรีแล้วก็สัง ต่อมา ข้อมูลที่3คทานะครับ สังอายุน้อยกว่าคทา9ปี เราก็ทำ แบบเดียวกับ ข้อมูลที่2นั่นก็คือเอา3ไปบวก9นะครับ 3ไปบวก9ก็จะได้อายุของคทานั่นก็คือ12นะครับ12ลบ3ก็คือ9ใช่ไหมครับเพราะว่า สังน้อยกว่าคทาอยู่9ปีใช่ไหมครับอ่ะ ทีนี้ เหลืออยู่คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายที่เรายังหาอายุไม่ได้นั่นก็คือจักร ข้อมูลที่1บอกว่าจักร อายุอยู่ กลางระหว่างคทาและตรี คทาอายุ12ตรีอายุ8นะครับเรามาดูตัวเลขว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง นะครับ12 11 10 9 8นักเรียนเห็นตัวเลขชุดนี้ นักเรียนตอบได้เลยไหมครับว่า ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางคือตัวเลข อะไรครับ หลายคนอาจจะตอบได้แล้วนะครับตัวเลขที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือเลข10นั่นเองเพราะฉะนั้นอายุของจักรก็คือ10ปี นะครับ เมื่อนักเรียนสามารถเรียงอายุได้แล้วนักเรียนก็จะสามารถ เรียง4พี่น้องนี้ได้โดยคนแรกก็คือ คทา อายุ12ปี จักรอายุ10ปี และตรีอายุ8ปี และน้องคนเล็กที่สุดนั่นก็คือสังนะครับอายุ3ปีนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับค่อยๆหาเหตุผลไปทีละข้อปะติดปะต่อ แล้วก็หา ข้อมูล จากโจทย์ให้มานะครับนักเรียนก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ ไม่ยากนะครับนักเรียนลองทำดูนะครับ นี้นักเรียน ลองมาทำแบบฝึกหัดนะครับ ว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โจทย์ก็คือ ในการแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษ ต้องการทราบผลการแข่งขัน จากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนต่อไปนี้ น้ำเพชรเขาบอกว่า ชนะพลอยใส แต่ไม่เคยได้ที่หนึ่ง พลอยใส บอกว่า ไม่เคยได้ที่สุดท้าย แพรไหมบอกว่า ตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี ก้านบอกว่า ได้คะแนนรองจากแพรไหม1ลำดับ สุดท้าย ต้นนะครับ ต้นบอกว่า ต้นกล้าบอกว่า ได้คะแนนน้อยกว่าก้าน ได้คะแนนน้อยกว่าก้าน จากข้อมูลที่ได้ให้นักเรียน เรียงคนที่ ตอบปัญหาภาษาอังกฤษ ลำดับที่1ถึง5คือใครครับนักเรียน ให้นักเรียนเรียงลำดับนักเรียนที่ตอบปัญหาภาษาอังกฤษจากลำดับที่1ถึง5จากข้อมูลที่ได้มานักเรียน สามารถเรียงลำดับ ได้ไหมครับนักเรียนครับลองทำดูนะครับแบบฝึกหัดนี้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาเชิงตรรกะนะครับซึ่งก็คือสรุปนะครับซึ่งก็คือ การนำเหตุผลนะครับเหตุผลต่างๆที่เป็นไปได้ นำมาแก้ไขปัญหานะครับซึ่งนักเรียนสามารถนำเหตุผลต่างๆมาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะครับ คนที่ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาก็จะหาทางออก ของปัญหาได้ดีนะครับ ต่างจากคนที่ใช้อารมณ์นะครับในการแก้ไขปัญหา ซึ่งผลที่ออกมาก็อาจจะ ดีหรือไม่ดีก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ายังไงนักเรียนก็ลองทำแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ ครูโต้งนะครับ ในบทต่อไปสวัสดีครับ